นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้ากบตัวน้อยกับมิตรภาพสีรุ้ง ในป่ามหัศจรรย์มีเจ้ากบตัวน้อยชื่อบับลี่ที่มีฝันใหญ่ อยากจะเดินทางไปดูสีรุ้งที่สวยงามที่สุดในโลก วันหนึ่งบับลี่ตัดสินใจที่จะออกเดินทางและค้นหาสีรุ้งในใจของเขา เมื่อบับลี่เริ่มต้นการเดินทาง เขาได้พบกับนกพูดได้ชื่อฟ้าสวย ฟ้าสวยมีปีกที่สวยงามและขนที่มีสีสันสดใส ฟ้าสวยบอกบับลี่ว่าต้องมีเพื่อนร่วมทีมเพื่อจะค้นหาสีรุ้งให้ได้ ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะเดินทางไปด้วยกัน โดยมีเป้าหมายคือการหาสีรุ้งที่สวยที่สุด บับลี่และฟ้าสวยต่างช่วยกันค้นหาและแบ่งปันความฝันของพวกเขา และวันหนึ่งขณะเดินทางผ่านป่า บับลี่และฟ้าสวยพบกับเจ้ากระต่ายชื่อบับเบิลที่กำลังมีปัญหา เพราะเขาหลงทางและไม่สามารถกลับบ้านได้ บับลี่และฟ้าสวยตัดสินใจช่วยบับเบิลให้หาทางกลับบ้าน พวกเขาร่วมมือกันวางแผนในการค้นหาทางและใช้ความสามารถของกันและกัน ระหว่างการเดินทางพวกเขาได้พบกับอุปสรรคหลายอย่าง ทั้งน้ำตกสูงและก้อนหินใหญ่ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการช่วยเหลือกัน ทำให้พวกเขาผ่านไปได้ ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงจุดที่สวยงามที่สุดของป่า และพบกับสีรุ้งที่ส่องแสง สดใสออกมา บับลี่ฟ้าสวย และบับเบิลต่างตะลึงในความงดงาม ทั้งสามเพื่อนรู้ว่าความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ได้มา เพราะพลังของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเพราะการทำงานร่วมกันและมิตรภาพที่พวกเขาได้สร้างขึ้น เมื่อถึงบ้านบับลี่ฟ้าสวย และบับเบิลได้แบ่งปันประสบการณ์การเดินทางและมิตรภาพกับเพื่อนๆในป่า ทุกคนต่างมีความสุขและยิ้มแย้ม จากนั้นบับลี่ได้สอนเพื่อนๆว่า ความช่วยเหลือและมิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญในทุกการเดินทาง และทุกคนสามารถเป็นผู้ช่วยกันได้ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ มิตรภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราช่วยเหลือและเข้าใจกัน นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้ากระรอกน้อยกับต้นไม้มหัศจรรย์ ในป่าใหญ่มีเจ้ากระรอกน้อย ชื่อสตาร์ที่ฝันอยากจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในป่า แต่เขากลัวความสูงมากวันหนึ่ง เขาได้พบกับนกฮูก ชื่อโฮลี่ที่บอกให้เขาลองเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง สตาร์ตัดสินใจที่จะฝึกปีนต้นไม้เล็กๆก่อน เขาใช้เวลาทั้งวันที่จะฝึกฝน และโฮลี่ก็เป็นเพื่อนที่คอยเชียร์เขาอยู่ข้างๆ เมื่อเขาเริ่มรู้สึกมั่นใจขึ้น เขาอยากจะไปที่ต้นไม้ใหญ่ วันต่อมาสตาร์และโฮลี่เดินทางไปยังต้นไม้ใหญ่ การผจญภัยเริ่มต้นขึ้นเมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้ สตาร์รู้สึกกลัวอีกครั้ง แต่โฮลี่บอกเขาว่าความกลัวจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เมื่อถึงพื้นต้นไม้ใหญ่สตาร์เริ่มปีนขึ้นไป เขาเห็นวิวที่สวยงามข้างบน และได้พบกับเพื่อนใหม่เป็นเจ้ากระต่ายชื่อบันนี่ ที่กำลังนั่งอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ บันนี่เล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขาให้สตาร์ฟัง สตาร์รู้สึกทึ่งและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เขาเริ่มคิดว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี ทั้งสองตัดสินใจที่จะปีนขึ้นไปสำรวจในต้นไม้ด้วยกัน สตาร์รู้สึกถึงความกล้าหาญมากขึ้น เมื่อมีเพื่อนอยู่เคียงข้าง เขาจึงก้าวขึ้นไปอย่างมั่นใจ ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจพวกเขาได้พบกับลมพัดที่แรง และทำให้พวกเขาเกือบจะตกลงมา แต่ด้วยความกล้าหาญของทั้งคู่ พวกเขาจึงจับมือกันและร่วมกันปีนกลับขึ้นไป เมื่อพวกเขาขึ้นไปถึงยอดต้นไม้ พวกเขาได้เห็นทิวทัศน์ที่งดงามมาก และสตาร์รู้ว่าเขาสามารถทำสิ่งที่เขากลัวได้อย่างมีความสุข สตาร์รู้สึกมีความสุขและขอบคุณที่มีโฮลี่และบันนี่เป็นเพื่อน เขารู้ว่าการมีเพื่อนที่ดีทำให้เขากล้าหาญมากขึ้น เมื่อพวกเขากลับมาถึงพื้นดินสตาร์ตั้งใจว่าจะไม่ยอมให้ความกลัวมากีดขวางการผจญภัยอีกต่อไป และวางแผนการเดินทางใหม่กับเพื่อนๆ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความกล้าหาญจะนำพาเราไปสู่การค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่
นิทานเรื่องการผจญภัยของนกน้อยชื่ออิงฟ้า นกน้อยชื่ออิงฟ้าอยู่ในรังสูง ฟังเสียงลมพัดผ่านใจอยากบินไปไกล ท้องฟ้าสดใสเต็มไปด้วยสีสัน ฝันถึงโลกใหม่ที่น่าตื่นเต้นอิงฟ้า เตรียมปีกให้แน่นคิดในใจว่าวันนี้คือวันที่เขาจะบิน ออกจากรังอิงฟ้าบินสูงขึ้นไปเมื่อเห็นผองเพื่อนบินเล่นอยู่ในฟ้า บินวนเวียนไปมาสนุกสนานสุดใจ นกน้อยอิงฟ้ารู้ว่าเขาต้องกล้าบินเพื่อเข้าร่วมเป็นหนึ่งในกลุ่ม เมื่อถึงกลุ่มเพื่อนอิงฟ้ารู้สึกตื่นเต้นมาก พวกเขาแสดงท่าทางแปลกๆ พร้อมร้องเพลงเสียงใส อิงฟ้าหัวเราะและเริ่มร่วมสนุกกับเพื่อนๆสร้างสรรค์ความทรงจำใหม่ๆที่จะไม่มีวันลืม แต่ทว่ามีกลุ่มเมฆมืดเข้ามาอิงฟ้ารู้สึกกลัวและลังเลใจเขามองดูเพื่อนๆที่บินไปต่อ แต่เขาก็คิดในใจว่าจะให้ความกลัวหยุดเขาไว้ได้ไหม อิงฟ้าตัดสินใจว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ เขายกปีกและบินขึ้นไปสูงอีกครั้ง ฝ่าฟันอุปสรรคและพายุที่พัดเข้ามา ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองเขาไม่หวั่นกลัวอีกต่อไป เมื่อพายุผ่านไปอิงฟ้าพบว่าฟ้าหลังฝนสดใสและสวยงาม เขาเห็นรุ้งงามสะท้อนแสง เขาตระหนักว่าความกล้าหาญทำให้เขาได้เห็นโลกใหม่ อิงฟ้าบินกลับไปหาผองเพื่อนเล่าเรื่องการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ทุกคนตั้งใจฟังด้วยความสนใจ พวกเขาทุกคนต่างรู้ว่าความกล้าหาญนั้นมีคุณค่า ทุกคนในกลุ่มตัดสินใจร่วมกันว่า จะช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคในอนาคต เมื่อมีความกล้าหาญและมิตรภาพ ทุกสิ่งจะเป็นไปได้ และในวันต่อมาอิงฟ้าพร้อมดวงใจที่กล้าหาญบินไปสำรวจโลกใหม่อีกครั้ง เขามั่นใจว่าเขาจะมีเพื่อนเคียงข้างเสมอ ทุกการบินคือการเรียนรู้ อิงฟ้าสัญญาว่าจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าชีวิตจะมีอุปสรรคสักเพียงไหน เขาจะเป็นนกน้อยที่กล้าหาญต่อไป และบินสูงที่สุด และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความกล้าหาญนำไปสู่ความฝันที่เป็นจริง